ทุกอย่างโฟกัสอยู่ที่หลวงพ่อ ถามว่าหลวงพ่อไหน หลวงพ่อก็หลายองค์ อานิสงส์ก็ต่างกัน ก็หลวงพ่อไทย
ไหนล่ะ
หรือพระราชทินานามที่พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าจะเลื่อน เดี๋ยวให้เจ้าที่การพบจะไปแจ้งว่า ปิดโบสถ์ทำความสะอาดบริเวณลานอุโบสถเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่แจ้งคร่าวๆก็คือเที่ยงนะ
ในเบื้องต้นขอเชิญ
สวัสดีครับ ลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ
ผู้ใหญ่ทองคูณให้มารับนี่เป็นผู้ใหญ่ทองคูณ
ยกช่อฟ้า
ลูกซึ่งขณะนี้ท่านผู้ใหญ่
วันนี้ลุงจันทร์ได้มาทำบุญ งานบุญผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ยกช่อฟ้า ที่วัดบ้านบุญช่วย อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวลุงจันทร์จะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ
บาทไม่มี เหตุที่ไม่มีเพราะกรรมการนำไปฝากธนาคารหมดแล้ว ทำบุญกันครบ ทบบุญกันทั่วถึง ทำบุญกันครบวงจร ถ้าเรามาทำบุญฉลองโบสถ์ไม่มีโฉนดไปใส่ในโบสถ์ลูกนิมิตเกิดชาติหน้าฉันใด มันจะสูญเป็นหย่อมๆ สูญเป็นที่ที่ สวยด้วยโทรศัพท์ อย่างนั้นโยมจึงมารับโฉนดกันทุกคนเลย คนละใบไร่ละบาท เรื่องของการทำบุญนั้นไม่จำกัดกี่บาท ทำได้อย่างใจหวัง ดังตัวปัจจัยปัจจัยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน มันจะเสียสละปัจจัยการบูชาโอ้
อ๋อ นี่เหรอ
ที่หลวงพี่สมสนุกสั่งการให้เอาผ้ายันต์ทั้งหมดเลยนะ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายเดือนแล้วนะ เหลือไม่กี่ลูกโยม ลูกนิมิตรอบโบสถ์นี่เกือบ 600 ลูก โยมบางโยมเราไม่มีสถานะที่จะเป็นเจ้าภาพเข้าไปตัดหวายสายรั้วป้องกันภัยโยมนะ นี่เขาเรียกว่าลูกนิมิต อีกอย่างก็คือแก้วสารพัดนึก ผ่านกระบวนการพิธีพุทธาภิเษกลงเลขลงยันต์แล้ว แล้วก็มีผ้ายันต์หนึ่งในฉากนามหาประจำท่านจตุมหาราชิกา ผ้ายันต์นี้เรียกว่าพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระกันชนกันเลือดออกสมองไหล เอาไปเป็นเกราะป้องกันตัว เป็นรั้วป้องกันภัย
เอาไปเยอะมา มาไปร่วมกันกลับมาสาธุ สาธุ สาธุ เอาไปเยอะ มาแม่ปิดเลยจ้า จ้า มาเข้ามาเลยจ้า เอาบุญร่วมกันเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ เจ้าพ่อมาเข้ามาเลยจ้า สาธุ อธิษฐานวันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะ เอาบุญร่วมกันจ้า สาธุ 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 เดินเข้ามาเลยจ้า เดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลยจ้า แม่จ๋า อธิษฐานแล้วยื่นตังค์ให้พระอาจารย์เลยจ้า เดี๋ยวไม่ติดเองก็ได้อาจารย์หลวงจ๋า
โยมมีอยู่3,000
เออ
แม่ด้วยแกร่งแกร่บ้านจุดแกร่งมุน จุดทูบแล้วหนูจะเร่งกัน
คาถาบาลีที่ว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุก็ขอญาติโยม
ไปด้วยเองก็ดะตามลุงนู้น
อ่านประกาศอนุโมทนาว
ดาตาม
ตก
สาธุ
ลุง
นู้นเลย
คุณโยมอรุณีขวัญ
แม่สัน
ใช่
ยืน
แล้วก็ไปเองดะอันนี้ก็ 10 บาท
ครับนี่จากจ๋า
ที่ทอง
โยมสามสามบ้านได้ทำที่
มัด
เนี่ยบอด
เหรอที่น่าปิดพระป่าลอยฟ้าก็จานหลงสามไปสบายโยมจ๋าก็ไปจ๋าได้
เนี่ย บอดร้อยกราบอันนี้ก็ ได้
สาธุเนาะแล้วมาปิดพระป่าลอยฟ้าจานโยมหนูมาหาหลวงตาเลยลูก
มีตังค์ไหมนี่
อ้าวสาธุเอาไปปิดพระป่าลอยฟ้าก่อนแล้วจะแม่น้ำเขามาติดกันตามไปร่วมกันเนาะวันสุดท้ายจ้าสาธุเนาะมา
เองมันดะตา เกียร์แต่บ้านนี่
ขอบคุณนะโยมนะถ้าหากว่าเราอธิษฐานจิตปิดทอง
สาธุสาธุจ้าโยมจ๋า เอาไปร่วมกันแล้วหนูมารับการส่งไว้
ในออยตีนแตรออยจะจรดตลอด
ที่ให้หลวงตา อธิษฐานก่อนจ้าอธิษฐาน
จอดแตรให้อ๋อเกมันโคตรอนุแจงจะหนวดปากกาหนูนะ
โยมไหว้โยม
โคตรเขา
นี่
แต่มันพอเนอะ
อ่ะ
สาธุร่วมกันกับคุณโยมจ๋าพระป่าลอยฟ้าจะคุณโยมเนาะ วันนี้อธิษฐานน้อยคุณโยมจ๋าโมนะสาธุคุณโยมจ๋า
ที่ ทองบ้าน นี้
เงินเนี้ยยังขอทองให้ได้ทองนะคุณโยมเนาะ
การทุก
คุณโยมยื่นคุณโยมเลยจ้ายื่นเลยจ้า ไปน้องคุณโยมจ้าอธิษฐานก่อนนะคุณโยมนะอธิษฐานแล้วก็ปิดเลยจ้า
อันตราย มาอย่าเพิ่ง
อธิษฐานก่อนอธิษฐานนะอธิษฐานก่อนแล้วก็
ท่านที่บอกเดิน
คุณโยมนะสาธุ
ค่อย
ที่ของโยมทำเป็นไร ไม่ถึงที่ถึงไม่เป็นไร เพราะเรื่องทุกข์โยมน้องจะทำอะไรก็ยัง
ดอกไม้ธูปเทียนเราจะไม่จุดนะคุณโยมอธิษฐานเราปักเลยอธิษฐานเราปักเลย
มีความ
สาธุโอ้คิดสิริก็ขอสมความปรารถนาคุณโยมเนาะ
อยู่ทางด้านไหนอยู่ตรงที่อาตมายืนอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อจุดทูบอย่าง
ถ้าไม่มีโบสถ์โยมจ๋าไม่ใช่หรอก ตรงไหนก็ได้นะมาที่นี่โยมดอกไม้ธูปเทียนได้เลย มาช่วยกัน
สาธุโยมไม่เป็นเจ้าคนในคนสาธุเนาะ
ขณะนี้บริการให้สาธุชน
สาธุ สาธุแล้วจะไปลงตายจ้ะ
อันนี้เกี่ยวอยู่แต่ลือ
ตะเลียอันนี้ก็ตะเลียมาดมมาดมนั่นเอง
นะ
โม
ไม่เขาติด
ผู้เจ้า
เขาติดสายหลัง
โยมเราเทศเฉพาะแค่บางส่วนที่เราส่งก่อนนะ เวลามาดมหลง แล้วจะได้อยู่เพราะพุทธได้อยู่กับเรา
คุณโยมก่อนกลับบ้านมาติดพระป่าละฟ้าไปไปนะคุณโยมเนาะ
แต่วันนี้คืนนี้อาจจะมี
ตรงไหนปิดแล้วก็ขอบคุณทางวัดไปครับของญาติโยม
ที่มีความดีต่อที่ไหนถือว่า
ยะถาวาริวะ ขยับมาได้เลยนะครับ ขยับมาได้เลย
นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และก็ชัยภูมิ
ครับ
สี่จังหวัดนี้หลวงพ่อจะได้ อีกข้างใน อีกข้างใน ชีวิตทุกๆ รูปแบบ จะเป็นชีวิตของฆราวาสของเนี่ย ขอเลือกทำบุญที่ยกช่อฟ้าเมื่อสักครู่นะ ที่เจ้าภาพได้บิณฑบาตเนี่ย ประกาศอนุโมทนา
แผ่นอะไร
นามสกุลเพชรเลิศ ที่
กัมพูชาเหรอ
แผ่นทองติด ทางสาธุชนทำบุญต่อศีล ต่อธรรม
ละเอียด
ภาษาชาวบ้านก็คือ
อ๋อ โทษ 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 โทษ
อ๋อ ลากเลย เอา พี่ก่อนไหม แม่ตา พระเจ้า จบเลย
เอาจบเลย
แค่ข้าวอยู่พวกมี
นี้ที่กระโดด
ยกช่อฟ้า
ตะปูหน้าประตูได้ 39,000 โยม โอ้โห เนี่ย และสอยดาวนี่ 9 จบแล้วเริ่มพิธีตัดหวายลูกนิมิตนะโยมนะ ที่อาราธนาศีลให้ศีลแล้วก็บอกศักราชอะไรหนึ่งนะ และวันนี้หลวงพ่อท่านมีศาสนกิจไปที่อำเภอนางรองด้วยนะ ก็จะปิดประตูนะ คงจะปิดประตูแล้ว อยากจะปิดทองฉลองโบสถ์อีก ก็ไปปิดอยู่ที่วัดพลับพลานะ ปีใหม่ใช่ไหมอาจารย์ เนี่ย โคกปราสาท ตำบลเวีย ในช่วงปีใหม่ แล้วก็วัดพลับพลา ตำบลสะนาวของเราที่กำหนดว่าปีใหม่นี่แหละนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอาละ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะ ได้รับวัตถุมงคลไปแล้วนะ เป็นของดีของเด่นของดังของขลังประจำวัดประจำงาน ธูปสามดอกบอกให้ญาติโยมได้ทราบว่าบูชาคุณของพระพุทธนะ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระกรุณาธิคุณ ฉะนั้นธูปสามดอกจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า เทียนบูชาพระธรรมคำสอนตามคำกลอนที่ว่า แสงธรรมสว่างใจ แสงไฟสว่างตา พระธรรมให้ความสว่างไสวประดุจ
นี้เชิญเลยนะโยมนะ
ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สาธุ